สวัสดีค่ะ พวกเราคือมัคคุเทศก์น้อยโรงเรียนบ้านอัยเยอร์เวง เอิงเงยอาชาเอิงเงยวันนี้ดีใจที่ได้เจอ เข้ามานำเสนอแบบไทยไทยสวัสดีท่านที่มาดู สวัสดีท่านที่มาดูอาจารย์มาดูดูพวกเราก็ดีใจ แต่ตรงนั้นไปดูคือ สะพานแตปูซู
สะพานนี้นะคะคือสะพานข้ามแม่น้ำปัตตานีค่ะ
ซึ่งชุมชนใช้เป็นเส้นทางผ่านไปยังหมู่บ้านค่ะ
เชิญค่ะเชิญ นู่นดูเรื่องแขกนู่นว่าเขาที่ ค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ โอ้
พี่ทำงาน3 วันยังไม่ได้เยอะขนาดนี้เลย
ขอบคุณนะคะพี่ๆขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ